นึกว่าคุณนายที่ไหนมายืนโชว์สวยอยู่ อ่านะพบกับคุณนายนุ้ยนะครับใน สวนปาล์มของคุณหนูนุ้ยนะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ เกือบเกือบสิบสองไร่นะก็ลงปาล์มไปประมาณสามปีสี่ปีนี้แล้ว นะครับทำควบคู่ไปกับ บริษัท DXN คือขายเห็ดหลินจือแดง สกัดเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งคุณหนูนุ้ยเองเนี่ยเขาก็ได้ทานมีสุขภาพแข็งแรง หายจาก ผู้ป่วย ที่รักษามาเป็นเวลา ห้าหกเดือนกระดูกทับเส้น และผลของการ นอนกับที่อยู่เป็นเวลานานๆทำให้คุณหนูนุ้ยเนี่ย มีผลพวง ตามมาก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับวันนี้คุณนายได้ลงมาทำ ทำอะไรจ๊ะ
ค่ะ ก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็พี่สมศักดิ์ก็ลงมาก่อน ส่วนนี้ก็รอเช็คในโทรศัพท์ว่าวันนี้มีออเดอร์จากลูกค้ามาบ้างหรือเปล่า ก็เป็นนั้นว่า เอ่อวันนี้เรา มีลูกค้า ที่สั่งมาก็สองคู่นะคะ แพ็คเรียบร้อยแล้ว พร้อมโบชัวสิบแผ่น พร้อมที่จะส่งไป
ที่ไหนเอ่ยที่ไหน
กรุงเทพค่ะ
ลายเก่าลายใหม่ครับ
เอ่อเมื่อวานรายเก่าค่ะ เมื่อวานส่งไปแล้วหนึ่งชุด วันนี้ก็ส่งเพิ่มอีกสองชุดนะคะ แล้วก็
อ้าว
จัดการแพ็คเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ
ยืน
พร้อมที่จะส่งแล้วค่ะ ก็
เออ
เป็นห่วงเห็นลงมานานก็เห็นรถมันเงียบไปคิดว่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เออ เออ อ่ามีน้องน้องชายก็
<laughs>
ขับรถแทรกเตอร์
เอ่อก็
ไลฟ์สดอยู่น้อง
ค่ะ ก็
<laughs> เออ
ก็มีเป็นนั้นว่าเถ้าแก่สั่งเพิ่มอีก สามคันรถเหรอคะสามคันรถ
สามคันรถจากเดิมเนี่ยสามเพิ่มอีกสามก็เป็นหกคันรถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็รวมกันแล้วก็ประมาณทัก ทักกี่กี่กี่คันรถทั้งหมดเลยรวมไปแล้วสามเกือบเกือบสี่สิบ
เอ่อสามสิบสี่ อ่าเกือบสี่สิบคัน
นะครับก็ได้ตังมาจากการทำธุรกิจ DXN นะก็คือขายเห็ดขายยาสีฟันขายสบู่
ค่ะ
นะครับอ่าอ่าให้คุณนุ้ยโชว์ตัวดีกว่าผมนะผมพูดไป
ค่ะ ค่ะ ก็ ตอนนี้เราก็มาทำเห็ดหลินจือเต็มรูปแบบนะคะ ตัวเองก็ป่วยไม่สบายเป็นกระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นก็ไม่เปิดใจตอนแรก ตอนแรกไม่เปิดใจอะค่ะ พอแต่ก็ต้องขอบคุณลุงประกอบนวลละออง และก็ป้าหมออุตสาเฤกษ์วันที่เปิดโอกาสให้นุ้ยกับพี่ศักดิ์ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ DXN โดยเฉพาะเห็ดหลินจือ ตัวเองเริ่มต้นจากการใช้ กินค่ะ เห็ดหลินจือก่อน ว่าบังเอิญวันนั้นตัวเองเป็นกระดูกทับเส้นแล้วก็ นอนนอนติดเตียงอะค่ะ นอนติดเตียงไปรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ก็หมอบอกว่า วิธีที่จะทำให้หายก็คือต้องผ่าตัด แต่นุ้ยก็มีบุญนะคะ มีบุญที่ไม่ต้องไม่ต้องผ่าตัด ก็ลุงกอบบอกว่า อยากให้นุ้ยกินเห็ดหลินจือ แต่ก็ไม่เปิดใจ ลุงกอบก็บอกว่าอ้างฝากไปให้นุ้ยช่วยขายก็แล้วกัน ก็ตั้งเอาเห็ดหลินจือไปวางไว้ที่บนโต๊ะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดใจที่จะทานนะคะ พอสักพักหนึ่งนอนไปก็หลายๆวันก็เราก็อั้นฉี่ ผลที่ตามมาก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เป็นมากค่ะ ฉี่ขนาดที่ว่า เอ่อ ฉี่เป็นเลือดอะค่ะ พี่ศักดิ์ก็วันนั้นก็ปกติเราก็จะมียาแก้อักเสบแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบติดบ้านอยู่ วันนั้นหมด หมดก็พี่ศักดิ์ก็ บอกว่านุ้ย ลุงกอบบอกว่าเห็ดหลินจือดีลองกินดูซิ นุ้ยก็เออกินเหรอ กินก็กินถ้างั้นก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มกินเห็ดหลินจือ พอเริ่มเริ่มกินก็รู้สึกว่าร่างกายเรา ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเริ่มไม่มีอาการปวดมีอาการปวดก็ก็อาการลดลดลง ก็ก็ทานต่อเนื่องต่อประมาณสักวันสองวันก็รู้สึกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบที่เราเป็น หาย แต่ผลที่ได้รับก็คือกระดูกทับเส้นนะคะ กระดูกทับเส้นมันก็เริ่มเริ่มเริ่มเบา ไม่มีอาการปวดจากที่ต้องเสียบกระเป๋าน้ำร้อน จะต้องเสียบกระเป๋าน้ำร้อนเพื่อ เพื่อ เพื่อประคบอะค่ะ เพื่อประคบตอน ตอนก่อนนอน ก็ไม่ต้องเสียบแล้วบอกพี่ศักดิ์บอกว่าคืนนี้ไม่ต้องเสียบเลยนะเพราะถ้าทานเราทานไปประมาณ สองถึงสาม วัน ก็ไม่ต้องเสียบกระเป๋าน้ำร้อนแล้ว อาการดีขึ้นก็ค่อยๆเริ่มหายทานต่อเนื่องมาก็ประมาณ สองสาม เดือนค่ะไอ้กระดูกทับเส้นก็หายขาด ผลที่ตามมาก็คือเรา เราเป็นหลายโรคอะค่ะ เราเป็นหลายโรคก็ต้องก็ต้องทานต่อเนื่องนุ้ยทานต่อเนื่องมา เกือบสี่ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ร่างกายก็โอเคแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปหาหมอโรงพยาบาล ไม่ต้องกินยาโรงพยาบาลอีกเลย ก็ มีความสุขค่ะ มีความสุขก็เริ่ม เริ่มขยายเริ่มบอกลูกค้าเริ่มบอกคนอื่นต่อเพื่อ เพื่อว่าเราจะได้ ทำการ ทำตลาดต่อไป ก็เริ่มจากให้คน ให้แม่แม่ทาน แม่เป็น เอ่อ อัมพฤกษ์ ก็เรียกว่าเส้นเลือดในสมองตีบนุ้ยก็ให้ทานมา เข้าปีที่สี่แล้วเหมือนกัน ตอนนี้แม่แข็งแรงมาก ก็ ก็ กลับมาบ้านเนี่ยทุกครั้งให้ตังค์แม่ไม่เอา แม่ถ้าแต่ถ้าให้เฮลินจือเนี่ยเอาค่ะ
เอ่อ
รับเลยทันที
อ่าคุณนุ้ยขอขอขอหยุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมอ่าให้รถเขานั้นอ่าถอยถอยเข้าเข้าเข้ามาในร่ม
ค่ะ
อ่าก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสองเที่ยวสุดท้ายแล้วอ่าอ่า พอดีก็เงินที่ได้จากการทำธุรกิจ DXN เนี่ยผมก็เอามาทำถนนก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณอ่าสอง สามหมื่นสามหมื่นกว่าบาทนะของอ่ารายได้ของเดือน เดือนมีนา
ของเดือนกุมภาค่ะ
ของเดือนกุมภานะครับก็มีรายได้จากตรงนั้นมาก็เอามาต่อยอดก็คือ
ค่ะ
มาทำ ถนนก็รถก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับก็เงินที่ได้ก็มาจากการทำธุรกิจดีเกนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังรับชมรับฟัง กับผมและหนูนุ้ยอยู่นะครับ ผมขอ ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าการทำธุรกิจดีเกนเนี่ย ถ้า ในลักษณะที่ผมเนี่ยผมก็ถือว่าผมเริ่มต้นจาก แฟนก็คือคุณหนูนุ้ยเนี่ย เป็นผู้ป่วย นะครับ เป็นผู้ป่วยนะคนนี้ครับที่หน้าตาจิ้มลิ้มสวย นะครับแต่ว่า ความสวยมันอยู่ข้างนอกแต่ว่า ความขี้เหร่นะครับความขี้เหร่มันอยู่ข้างในก็คือเรื่องสุขภาพ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตลอดเพราะ เขาเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยเขาเป็น คนกรุ๊ปเลือด เอ บี การรักษา ในยาแผน ปัจจุบันค่อนข้างจะ ลำบากนะเพราะกรุ๊ปเลือด เอ บี จะ anti ตัวยาแล้วก็ anti สารเคมีเป็น เอ่อเรียกว่ามากๆเลยก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็อาศัยที่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเนี่ยก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไปหาหมอ
ค่ะ
ไม่ไปหาหมอเพราะว่าถ้าไปแล้วเนี่ยมันต้อง ทานยา
ทาน ยาทานเคมีเข้าไปอีกก็แพ้อีกค่ะ
ทานยาแล้ว เราก็ไม่รู้จะเป็นเคมี เป็นเป็นเคมีประเภทอะไรแต่ว่าถ้าทานเข้าไปแล้วเนี่ย เขาเองเนี่ยจะ ขึ้นผื่นนะตานี่บวมปากบวมนะแม้แต่กินผงชูรสเนี่ยเขาก็มีผล
ค่ะ
นะต้องใช้ระยะรักษาเวลาก็ สองสามวันกว่าจะหายนะแต่เมื่อผม
อืมใช่ค่ะ
ได้รับคำแนะนำจากคุณลุงประกอบเรื่องหมออุษาเนี่ย ผมก็ให้หนูนุ้ยกินนะหนูนุ้ยกินก็แรกๆก็ไม่มีความเชื่อมั่นเท่าไหร่แต่ว่าเราปฏิเสธข้อเท็จจริงไม่ได้นะครับเพราะเรากินไปแล้วนี่มันแข็งแรงนะอาการเหล่านั้นมันก็หายไปนะอย่างที่คุณหนูนุ้ยได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดเกริ่นไว้ว่าเออเขาเป็นโรคกระดูกทับเส้นแล้วก็ ผลที่ตามมาคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยคุณนุ้ยเองเนี่ยตอนนี้สุขภาพเขาแข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมพามาลง ลุยสวนยางหรือว่าสวนปาล์มนะคุณนุ้ยก็จะปฏิเสธตลอดโดยเฉพาะอากาศแดดร้อนเปรี้ยงๆอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่า คุณหนูนุ้ยเองเนี่ย ทนไม่ไหวก็น่าจะเป็นลมไปแล้วนะหลายๆคนนะที่สนิทกับคุณนุ้ยนะจะรู้จักกันดีนะจะรู้ข้อมูลคุณนุ้ยดีว่าคุณนุ้ยเนี่ย มี เป็นเป็นโรคประจำตัวเยอะนะถ้าเป็น โรงพยาบาลนี่ก็ไม่ไม่ต่างอะไรกันก็คือศูนย์รวมโรคไปเลย นะครับแต่
ค่ะ
ผมก็ขอขอบคุณ เห็ดหลินจือและขอบคุณผู้เกี่ยวข้อง ทุกๆท่านที่ทำให้ผมรู้จัก เห็ดหลินจือก็แนะนำให้ คุณหนูนี้ได้ได้ทานและตอนนี้ผมก็แนะนำให้ญาติญาติอย่างเช่นแม่และพี่สาวพี่สะใภ้และก็ทุกคนในครอบครัว สงคราม
ค่ะ
ได้ทานและก็ขยายไปเป็น เพื่อนกลุ่มเพื่อนและคนที่ที่ไม่รู้จักนะฮะที่ไม่รู้จัก ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับการันตียืนยันได้เลยว่าเห็ดหลินจือสามารถช่วยท่านได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องสุขภาพและรายได้แต่ถ้าถ้าท่านใดที่ฟังอยู่นะครับต้องการที่จะมีรายได้เสริมนะครับ
ค่ะ
หรือต้องการให้สุขภาพดีควบคู่ไปด้วยผมกล้ารับประกันเลยถ้าท่านเปิดใจนะครับติดต่อมาเลยนะครับผมสมศักดิ์สงครามศูนย์ เก้า แปด สอง หก แปด สาม หก ห้า หนึ่งนะครับพร้อมที่จะช่วยช่วยท่านช่วยทุกๆท่านนะถ้าท่านเชื่อนะข้อมูลที่ผมพูดและคุณหนูนุ้ยพูดไปเนี่ย
ค่ะ
นะผมเชื่อว่า เราช่วยท่านได้นะเรามีทีมงานนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะเรามีทีมงานเราทำเป็นระบบนะครับทำเป็นระบบ
ค่ะ
ของจริงของแท้นะไม่ต้องโฆษณากันมากเราไม่ต้องไปโฆษณาในทีวีช่องเจ็ดช่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่เราโฆษณาด้วยความเป็นจริงก็คือเนี่ยผมมาอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาเรื่องจริงมาคุยกัน
คุยกันเราอยู่ตรงไหนก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดแบบผมเห็นแล้วที่เราไม่ได้อยู่ในห้องสตูหรือในห้องถ่ายถ่ายทอดสดอะไรนะเราใช้ห้องธรรมชาติห้องบรรยากาศที่เป็นเป็นธรรมชาติจริงๆเพราะว่าธุรกิจดีเกนเนี่ยอยู่ตรงไหนทำตรงไหนนั่งตรงไหนนอนตรงไหนนักขายได้นะครับอขอเพียงแต่ว่าถ้าท่านเปิดใจนะติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วผมจะมีอะไรพิเศษพิเศษแบบเช่นนี้ที่ว่าหลายๆท่านคิดว่าเออมันไปทำได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีเกนนะทำแบบธรรมชาติและไม่ตกแต่งนะไม่เสริมนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
เป็นอะไรที่มันมันสุดยอดนะอยู่ตรงไหนก็ขายได้นะ
อ่า ดี เอ็กซ์ เอ็นธรรมชาติแล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้พลังจากท่านดรโสพลทัศระ
เออธรรมชาติ เออ
และก็ท่านผอสรินทิพย์ทัศระ
อ่า
น้องก๊อฟ โค้ชทีของเราอ่า
โคทีโคตีนะ ได้
อ่าก็เพิ่มไฟเมื่อไปเมื่อวันที่
เอออ่า
สิบสาม สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ
เออ
เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นจากร้อยหนึ่งเพิ่มเป็นเกินเกินร้อยค่ะเกินร้อย
อ่า อ่าร้อยกว่าร้อยกว่าก็ปกติร้อยร้อยร้อยอยู่แล้วตอนนี้ร้อยกว่าก็ไปเสริมทักษะนะ
ค่ะค่ะ ค่ะเกินร้อยเรา เราได้พลังตรงนั้นมาเยอะมากค่ะ
เออ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคน sideline upline downline
เออ
ทุกๆท่านนะคะ
ทั้งที่กล่าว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 ชื่อไปแล้วแล้วก็ที่ยังไม่ได้พูด
อ่า ใช่
ก็ทีมน้องน้องหลานวัดอันหลานวัดก็พี่นางนะพี่นางแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พี่
พี่พี่หง
พี่องแล้วน้องเอียดวันวันแล้วก็อะไรยินเมียลูกยินเมีย
น้องเอียด ค่ะ ค่ะ ยินเมียอ่าน้องน้องทีมงานพม่า
นะครับ ทีมงานพม่าหลายหลายท่าน
ค่ะตอนนี้ก็ก็ลุยกันลุยกันแบบ
อ่า
ไม่ไม่ไม่หยุดกันเลย
อ่า
นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเพิ่มไฟมาที่ทุ่งใหญ่ค่ะ ตอนนี้คือเสริมไฟเข้าไปเพื่อให้
อ่า
หลานๆได้ได้สนิทได้รู้จักกับ สินค้าตัวใหม่ก็คือตอนนี้ติดใจก็คือสบู่จากที่บอกว่า เป็น ร่างกายรู้สึกว่าต้องใช้ไม่ไม่มีความมั่นใจอะค่ะ คือต้องใช้ไอ เขาเรียกอะไรอะดับกลิ่น เพื่อ ดับกลิ่นตัวค่ะ แต่เขาเริ่มใช้สบู่เขารู้ว่า อ่ะสบู่นี้ดีมาก
อ่ะสบู่ครับสบู่อ่า
ดับกลิ่นตัวได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราใช้แล้ว เราออกมาข้างนอก เช็ดหน้าแห้งแล้วปากไม่ไม่เขาเรียกว่าปากไม่แตกอะค่ะ หน้าไม่ตึงเวลายิ้มอะไรนี่รู้สึกว่ามันมันไม่ต้องกลัวว่าริมฝีริมฝีปากจะเป็นสีขาว บางคนที่ใช้สบู่ทั่วๆไปที่มีเคมีอะค่ะ มันจะพอเราใช้เสร็จออกจากห้องน้ำคราบข้างปากนี่มันจะสีขาวๆอะค่ะ แล้วพอยิ้มแก้มก็มันเหมือนจะปรีออกเหมือนจะแตกออก แต่ใช้สบู่เฮลินจือของเราเนี่ยเขาบอกว่าผิวนุ่มผิวนิ่มแล้วก็น่าสัมผัสค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลิ่นตัวก็รู้สึกว่าเขาเขาบอกว่าเขาใช้วันสองวันนี่สัมผัสได้เลยว่ากลิ่นตัวเริ่มจางค่ะ เริ่มจางแล้วก็มั่นใจวันนี้ก็เลยเปิดไปสบู่สองก้อนตอนเช้าก็บอกว่า โอเคเลยกับสบู่
อ่า
ก็ อยากจะบอกถึงทุกๆคนนะคะ ที่บอกว่าไม่มั่นใจกับกลิ่นกายของตัวเอง ให้มาพิสูจน์กับสบู่เห็ดหลินจือของเราแล้วจะคุณจะถูกใจแล้วก็ชอบและหลงรักกับสบู่ของเราแน่นอนค่ะ
อ่าคือออร์แกนิกครับออร์แกนิกไม่มี
ค่ะ ค่ะ
สารเคมี
ใช่ค่ะ
อ่าเจือปนไม่มีการผสมอะไรนะเราเราส่งออกไปทั่วทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยก็ร้อยกว่าเก้าสิบประเทศนะครับอ่าไม่ใช่สบู่อย่างเดียวนะครับอ่ามีสินค้าอื่นๆมากมายที่เราส่งส่งออกไปอ่าผลิตไปของโรงงานดีเกน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีสินค้ามากมายถ้าท่านเปิดใจนะครับไม่ว่าจะเรื่องรายได้หรือว่าเรื่องสุขภาพนะหรือว่าอ่าสอบถามมาได้ไม่ว่าจะจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือหรือว่ายังไงนะสอบถามมาได้มีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อตามเบอร์โทรผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะอ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เก้า แปด สอง หก แปด สาม หก ห้า หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า หกนะครับคุณหนูนุ้ยหรือว่าคุณสมศักดิ์ก็ได้นะครับพร้อมที่จะให้บริการ กับท่าน
ค่ะ
อย่างชนิดที่ว่าถ้าท่านต้องการแบบทั้งสองรายสองอย่างเนี่ยผมเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอนะครับก็ขอจบ การไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้คุณนุ้ยสรุปนิดหนึ่ง
ก็ ให้มั่นใจ นะคะ ว่าถ้าคุณมาจากจะพิสูจน์กับผลิตภัณฑ์ ของ DXN นะคะ ให้คุณมั่นใจว่าเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีผสมเคมีเลย
ครับ
ค่ะ ก็โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเคโอเคอันนี้ไลฟ์ไลฟ์สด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 เนี่ยช่างเขาบอกแล้วว่าเสร็จแล้วโอเคนะครับผมขออ่าจบ
ตอนนี้
การไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ อ่าเสร็จสิ้น นี่ใช่ไหม